มือระหว่างชนเผ่าปกาเกอะญอสี่หมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านแม่บอนเหนือ แม่บอนใต้ ห้วยปิง และห้วยโป่ง เพื่อละเว้นยาเสพติด ส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชนนักเรียน มีน้ำใจรักกีฬาและออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงยาเสพติด ไม่ว่าการเสพ การผลิต หรือการจำหน่ายในพื้นที่ให้หมดสิ้นไปโดยสิ้นเชิง 2. ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนากีฬาชนเผ่าให้เป็นประเพณีถือปฏิบัติสืบกันต่อไป 3. เพื่อให้เกิดความสามัคคีความร่วมมือระหว่างชนเผ่าทั้ง 4 หมู่บ้าน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งบประมาณในการดำเนินงานครั้งนี้ได้รับจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปวนจำนวน 35,000 บาท เพื่อจ่ายเป็นรางวัลนักกีฬาแต่ละประเภท ค่าตอบแทนกรรมการตัดสิน สนับสนุนขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและจัดทำสนาม ประเภทกีฬามีดังนี้ครับกีฬาฟุตบอล เยาวชน